สวัสดีครับวันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Tmax 530 นะครับอันนี้เป็นตัวเหมือนกับ Limited ก็ว่าได้นะเป็นตัวที่เขาเรียกกันว่า BronzeMax นะครับ BronzeMax ก็คือเป็น ตัวพิเศษนะครับที่ทำสีออกมาเป็นสีน้ำตาลด้านนะครับเป็นล้อก็เป็นสีน้ำตาลด้าน นะครับ แล้วก็จะมีเพจ นี่ BronzeMax Made in Itawa Japan นะครับเป็นตัวพิเศษที่บ่งบอกถึงความ พิเศษของเขาความเอกลักษณ์ของเขานะครับเบาะก็จะมีการหุ้มหนังสลับกับผ้าคันทาร่าแล้วก็มีโลโก้ Tmax นะครับแล้วก็มีเพจตรงนี้นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัวโช้คหัวกลับนั่นเองนะครับก็คันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครชอบ รถ โฉมนี้นะครับโฉมปี12ถึง1516อ่ะแล้วก็อยากได้รถที่สภาพดีนะครับผมว่าคันนี้เป็นรถที่สภาพดีมากนะครับเพราะว่ามันเป็นรถสีเดิมทั้งคันนะครับ คือรถปี14นี่ปี2021นะครับก็ผ่านมา8 9 10 6ปี7ปีได้นะ สภาพสีเดิมๆเนี่ยไม่มีล้มไม่มีชนเนี่ยมัน หายากนะกับรถสภาพสีเดิมรถ7ปีนะครับ จะมีเพจตัวนี้ด้วยนะครับเพจอลูมิเนียมที่ติดอยู่ตรงหน้าด้านหน้ารถนะครับ คันนี้ราคาไม่แพงไม่ถึง 200,000 นะครับเดี๋ยวเปิดราคากันให้ชมกันนะครับอันนี้ให้ดูสภาพภายนอกก่อนนะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวในเล่มเลยนะครับทะเบียนให้เลขนี้ไปเลยนะครับ3กบ 7000นะครับเลขทะเบียนสวยเหมือนกันยางเป็น Pirelli ลายสายฟ้านะครับยางยังหนาอยู่นะครับท่อเดิมรถเดิมๆนะครับเดิมทุกอย่าง ไม่มีอะไรแต่งเลยยกเว้นไอ้ติ่งนี้ แต่เราไม่ชอบแบบออกได้นะมันเป็นรูที่สำหรับยึดตรงนี้อยู่แล้ว บางคนก็ใส่พวก GPS ใส่โทรศัพท์มือถืออันนี้เป็นน่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกแรมเมาส์นะ เป็นขายึดของแรมเนี่ยเป็นแรมเมาส์กันก็ใครมีพวกอุปกรณ์อยู่ก็สามารถจะมายึดติดโทรศัพท์มือถือหรือ GPS ได้ตรงนี้เลย นะครับ กุญแจดอกแท้นะครับ นี่เหมือนกับ ไอ้พวงกุญแจนี่เหมือนกับตอนซื้อรถแล้วเขาแถมให้อะ <laughs> original ดีแท้นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 55,231 กิโลนะครับร้านเราไมล์แท้แน่นอนนะครับแล้วก็สายพานเนี่ย ก็ถึงระยะเปลี่ยนน่าจะประมาณ สายพาน วิ่งได้อีก 7,761 กิโลก็ถือว่าไกลอยู่นะ 7,761 กิโลนะครับก็ถึงระยะเปลี่ยนสายพานส่วนน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นเลข1ก็คือ1กิโล นะครับ ก็นับตามระยะไปเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ติดเดินนิ่งเงียบนะครับรีเลย์สตาร์ททุกอย่างเราเปลี่ยนให้แล้วนะครับ T-Max ถ้ารถยิ่งไม่ค่อยได้ขับรถสายจอดเนี่ยรีเลย์สตาร์ทชอบจะมีปัญหากันจังเลยไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเหมือนกันเวลากดแล้วดังแต๊กแต่เครื่องไม่หมุนนะครับอันนั้นคือสันนิษฐานได้เลยว่าเป็น รีเลย์สตาร์ทนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟสูงไฟต่ำทำงานได้ปกติ แต่ดัง parking brake โอ้โหนุ่มมากเลยอ่ะ ธรรมดาเจอรถปีเก่าๆนี่เวลาเปิด งัดเบรกหลังนี่โคตรจะแน่นเลยเหมือนกับว่ามัน เป็นสายสลิงอะนะมันก็เลยทำให้มันอาจจะหนืดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คันนี้นี่นุ่มๆเลยนะครับรถจอดในร่มนะครับรถจอดในร่มเพราะว่าถ้าดูเนี่ยน็อตฝากระปุกน้ำมันเบรกเนี่ย สวยเลยไม่มีรอยสนิมเลยนะครับพวกโลโก้พวกเนี้ย ชัดเจนหมดเลยนะครับก็ถือว่า ดูประมาณพวกนี้มันก็รู้ว่าแล้วว่ารถมีการดูแลรักษาดีไหมกับเลขไมล์ 55,000 กิโลเนี่ยบางคนบอกว่าอุ้ย 50,000 กว่า 5,000 กิโลเนี่ยวิ่งเยอะมาก จริงๆผมว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ถือว่าเยอะเลยนะไอ้ 55,000 กิโลเนี่ยนะครับต้องดูสภาพรถด้วยนะครับรถคันนี้สีเดิมทั้งคันไม่มีล้มไม่มีชนแล้วก็ พวกฟอนต์พวกอะไรพวกนี้มันสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับก็ต้องบอกว่าหายากนะครับเนี่ยให้ดูยันน็อตพวกนี้เลย นะครับ น็อตไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยยังใสๆอยู่เลยน็อตพวกนี้ ก็ ถึงบอกว่ารถเนี่ยสภาพเจ้าของเขาดีมากนะ รถมาเนี่ยผมยังไม่ได้ล้างนะถ้าคุณสังเกตเนี่ย ผมยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ว่ามันก็ถ่ายก็สวยแล้วอะ รถมันบางคัน แทบจะไม่ต้องคลีนก็ใหม่ นะครับ สติกเกอร์เดิมเลย เนี่ยน็อตเดิมทุกอย่างเลี่ยม เดี๋ยวจับอาบน้ำหน่อยแล้วก็เคลือบสีหน่อยเนี่ยหล่อเลยเอ๊ะแอบมีตรงนี้แต่งนิดนึงเขาเรียกว่าของแต่งไหมหรอโอ้นี่ของญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย ก็คือเป็นการ์ดกันสะเก็ดหินกันอะไรข้างหน้านะถอดออกได้นะมันเป็นแควกๆก็ใส่ไว้ก็ดีมันก็กันรอยกันหินดีดไฟหน้าได้นะครับแล้วก็รุ่นนี้บางคนชอบทักกันมาว่าทำไมไฟหน้ามันไม่ติดข้างเดียวมันเป็นข้างหนึ่งไฟต่ำข้างหนึ่งไฟสูงนะครับ ส่วนอันนี้ผมเพิ่งจะสังเกตว่ามันไม่ติด หลอดน่าจะขาดแต่อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหลอด LED ให้มันจะได้สวยไฟหน้าเหมือนกันนะมันยังเป็นฮาโลเจนอยู่ คือถ้าให้สวย ซื้อหลอด LED มาใส่นะครับมันจะได้สวย นะครับเพราะว่าสีมันดูรถยังไม่ดูใหม่เท่าไหร่ นะครับส่วนไฟเลี้ยวก็ติดเรียบร้อย ยางก็ยังได้อยู่นะครับ Pirelli ลายสายฟ้าชิลยังใสๆนะครับกระจกมองข้างเดิม นะครับมีร่องรอยเฉี่ยวบ้างเป็นปกติของกระจกมองข้างอยู่แล้วเพราะว่า มันยื่นออกจากตัวรถค่อนข้างเยอะเนาะ แต่อันนี้คือผมไม่เก็บสีไม่อะไรเลยก็คือให้เห็นว่ารถมันคลีนสวยๆสีเดิมๆคนชอบเดิมๆมาต้องโดนคันนี้สนนราคาดีกว่าผมขายที่ 190,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 190,000 บาทกับ Tmax BronzeMax 530 ปี14นะครับถือว่าไม่แพงเลยกับสภาพรถที่คุณได้ไปนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับฟรีดาวน์นะครับลูกค้าเครดิตดี จัดได้เลยนะครับรุ่นนี้มันจัดได้ถึง 200,000 สบายๆนะครับผมก็ 190,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็สนใจก็มาดูรถที่ร้านได้เลยนะครับที่ร้านก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคัน จริงๆแล้วแนะนำอย่างนี้ ร้านผมอยู่ในเมืองวงเวียน22ถ้าสะดวก เข้ามาโทรหาผมได้เลยเบอร์ 0834414111 นะครับรถบางคันเนี่ยต้องบอกว่าไม่ทันลงขายหรอกบางที พอผมไลฟ์อย่างเงี้ยแล้วมันมีผ่านตาเนี่ยลูกค้าโทรมาเลยนะบอกว่าเอ้ยเห็นคันนี้นี่อะไรอย่างเงี้ย เขามาจบหน้างานเลยนะเขามาซื้อเลยโดยที่ว่ายังไม่บางคันเนี่ยไม่ทันได้ถ่ายรูปลงหรอกมันไปก่อนแล้ว <laughs> นะครับคันนี้ Tmax 560 ตัวใหม่นะครับ นี่ Tmax 1,700 กิโล จะใหม่ไปไหนต้องบอกว่าจะใหม่ไปไหนสีเดิมทั้งคัน มีทำสีล้อเป็นสีทองให้มันตัดกับสีดำด้านนะครับท่อ Akrapovic กระจก CRG แท้โอ้โหคันนี้ราคาเดี๋ยวเร้าใจแน่นอนนะครับฝั่งนี้ก็จะมี บ้างนะครับมีโกวิง <laughs> โกวิง หมื่นกว่าโลผมบอกว่าน่าจะเป็นคันเดียวในประเทศไทยที่รถปี 2008 โฉมนี้เลขไมล์เท่านี้ผมว่าไมล์น้อยที่สุดในประเทศไทยแล้วคันนี้ รถเพื่อนผมเองแต่ทะเบียนเป็นชื่อผมเล่มเป็นชื่อผมมือเดียวในเล่มชื่อเป็นชื่อผมอยู่เพราะเพื่อนผมซื้อไปแล้วก็ยังไม่ยอมโอน <laughs> มันก็เลยเป็นชื่อผมอยู่ นะครับรถสายจอดถ้าใครรู้ประวัติดีเนี่ย คันนี้ถือว่า อิ่มแว็กมากโครเมียมนี่ขัดด้วยแม็กควายอย่างดี โหเห็นเงาตาแตก โอเคแล้วก็มี NC 700X คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ รถ Honda เกียร์ DCT ที่ราคาเท่ากับ Forza หรือ X-Max เดี๋ยวรอเลยรอเปิดการขายกันให้ดีโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับไงก็ฝากเพจช่อง YouTube ร้านตาเบิ้ลเพจร้านตาเบิ้ลหรือตาเบิ้ลสโตนด้วย นะครับโอ้ยผมยังไม่ได้ให้ดูใต้เบาะ ขออนุญาต ใต้เบาะกัน นะครับ สปริงเบาะผมใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เปิดเบาะแล้วเบาะไม่เด้งนะครับอ่อนยวบยาบ มาครับชุดนี้ 1,300 บาทรวมติดตั้งนะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานของสปริงมัน พรมใต้เบาะมีครบคันนี้ ยังไม่ได้ล้าง <laughs> เลอะหน่อยนะครับเลอะฝุ่นเลอะอะไรหน่อยเนี่ย ให้เห็นกันชัดๆนะครับรถมือเดียวในเล่มแน่นอนเดี๋ยวผมมาดูกัน นี่หลายๆคันนี่บางที แอดมินก็งงๆ <laughs> โอเคนี่ครับรถปี14นะครับจด58ตรงปีเมษานะครับ มือเดียวในเล่มนะครับเพราะว่า อันนี้ลำดับที่2เนี่ยคือลำดับแรกเป็นไฟแนนซ์นะครับแต่ก็เป็นชื่อคนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถมือเดียวเพราะว่ามือแรกเป็นไฟแนนซ์เครื่องมือประจำรถอยู่ครบนะครับอยู่ครบยางใต้เบาะ เรียบร้อยไม่มีขาด อันนี้เลอะฝุ่นนะครับยังไม่ได้ล้าง ช่องเติมน้ำมัน จริงๆแล้วเมื่อวานผมก็ล้างรถนะแต่ผมลืมคันนี้ไปได้ไงไม่รู้ก็เลยไม่ได้ล้างนะครับรถเนี่ยสีสวยทั้งคันมีตำหนิที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะครับ อันนี้ เป็นรอย ตรงนี้นะเป็นรอย ตรงนี้เป็นรอย น่าจะโดนปลายแฮนด์หรืออะไรเงี้ยโดนนอกนั้นสวยงาม นะครับนอกนั้นสวยงามไร้ริ้วรอยให้กวนใจ ก็ถ้าสนใจมาดูรถจริงดีกว่านะ มาดูรถนะครับมาลองขับได้ ผมเห็นหลายคนชอบไปพิมพ์ถาม ระหว่างรุ่นนี้กับรุ่นนี้รุ่นนั้นเลือกรุ่นไหนดี ผมอยากจะตอบเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวมาหาผมเสือกไว้เนี่ย รถเงินก็เงินคุณเนี่ย รถก็คุณขับคุณจะไปถามไปคนอื่นคุณไปหารถ ที่คุณอยากได้คุณไปหาโชว์รูมที่เขามีรถให้ลองแล้วคุณก็ไปลองขับ เนาะผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์ตัวเองได้ดีที่สุดกับการที่ไปนั่ง ถาม ว่ารุ่นไหนดีกว่ากันทั้งที่ว่าเงินก็เงินคุณ คุณก็เป็นคนขับ ทำไมต้องให้คนอื่นเขาตัดสินใจก็แปลกดี โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับพูดมากเดี๋ยวคนหา เดี๋ยวหาว่าแอดมินขี้บ่น <laughs> โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับผม